รังสีและลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ที่พุ่งมายังโลก มันสามารถที่จะทำร้ายเราได้ แต่ว่าโชคดีที่โลกมีชั้นบรรยากาศคอยปกป้องพวกเราอยู่ มันมีบทบาทสำคัญต่อพวกเราและทุกชีวิตที่อยู่บนโลก เริ่มจากชั้นโทรโพสเฟียร์เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด มีความสูงตั้งแต่ประมาณ 0 ถึง 12 กิโลเมตร โทรโพสเฟียร์ โทรโพสมาจากภาษากรีกที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลง และสไปราแปลว่าทรงกลม รวมกันของความหมายนี้ก็คือ ชั้นบรรยากาศของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ มันเป็นชั้นที่เราอาศัยอยู่ และเป็นชั้นที่เกิดปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศ โทรโพสเฟียร์มีมวลประมาณ 75% ของมวลบรรยากาศโลกทั้งหมด และประกอบไปด้วยไนโตรเจนประมาณ 78% และออกซิเจนอีกประมาณ 21% และอุณหภูมิของชั้นนี้มันจะค่อยๆลดลงตามความสูงที่เพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยประมาณ 6.5 องศาเซลเซียสต่อ 1 กิโลเมตร อุณหภูมิที่ลดต่ำลงมีสาเหตุมาจากการลดลงของความดันและการคลายความร้อนเมื่ออากาศเพิ่มขึ้น ชั้นโทรโพสเฟียร์มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เนื่องจากมันประกอบไปด้วยอากาศที่เราใช้ในการหายใจ ไอน้ำ เมฆ และก๊าซในชั้นบรรยากาศ และปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศ เช่น เมฆ ฝน หิมะ พายุ และลม มันล้วนเกิดขึ้นในชั้นโทรโพสเฟียร์ และรวมไปถึงกิจกรรมการบินส่วนใหญ่ มันก็อยู่ในชั้นนี้ ชั้นสตราโทสเฟียร์เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่เหนือชั้นโทรโพสเฟียร์ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15 กิโลเมตร อุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นตามระดับของความสูง สตราโทสเฟียร์มาจากคำกรีกสองคำ สตราโทสแปลว่าแผ่ออกหรือว่าชั้น และสไปราแปลว่าทรงกลม มันได้ให้ความหมายของชั้นนี้คือ โครงสร้างที่ค่อนข้างเสถียรและแบ่งเป็นชั้น ลักษณะโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชั้นนี้ก็คือ มันมีชั้นโอโซนที่อยู่ส่วนล่างของชั้นบรรยากาศ ชั้นโอโซนจะประกอบไปด้วยโมเลกุลที่มีความเข้มข้นสูง ซึ่งมันจะดูดซับและกรองรังสีอัลตราไวโอเลตจำนวนมากจากดวงอาทิตย์ และกระบวนการดูดซับมันจะทำให้โลกของเราอบอุ่นขึ้น และส่งผลให้ชั้นบรรยากาศของชั้นสตราโทสเฟียร์มีความร้อนที่สูงขึ้นตามไปด้วย และชั้นนี้มันค่อนข้างแห้งแล้งถ้าเทียบกับชั้นโทรโพสเฟียร์ที่อยู่ก่อนหน้า โดยปริมาณของไอน้ำมีน้อยกว่ามาก มันส่งผลให้ปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศที่เราเห็นอยู่ในชั้นโทรโพสเฟียร์ มันไม่มีอยู่ในชั้นสตราโทสเฟียร์ ชั้นโอโซนมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมาก มันช่วยปกป้องเราจากรังสี UV ที่เป็นอันตราย การได้รับรังสี UV ในปริมาณที่มากอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ มะเร็งผิวหนัง ทำลายดวงตา และระบบภูมิคุ้มกัน มีโซสเฟียร์เป็นชั้นบรรยากาศที่ 3 ของโลก มันอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 50 ถึง 80 กิโลเมตร เหนือพื้นผิวโลก มีโซสเฟียร์มาจากคำกรีกสองคำ มีโซ แปลว่ากลาง หรือว่าคั่นกลาง สไปราแปลว่าทรงกลม สื่อว่าชั้นบรรยากาศชั้นนี้มันเป็นชั้นที่อยู่ตรงกลาง อุณหภูมิจะค่อยๆลดต่ำลงตามความสูงที่เพิ่มขึ้น มันสามารถติดลบมากกว่า 90 องศาเซลเซียส และชั้นนี้มันเป็นบริเวณที่อุกกาบาตเผาไหม้เมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก มันจะค่อยๆร้อนขึ้นด้วยแรงเสียดทานที่สูง เมื่อมันเคลื่อนที่เข้าหาโลกด้วยความเร็วที่สูงมาก และชั้นนี้มันเป็นชั้นที่มีอุณหภูมิที่ต่ำและมีโมเลกุลของอากาศที่เบาบาง เมโซสเฟียร์จึงไม่เอื้อต่อการสร้างปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศ แต่มันก็ยังมีเมฆ Polar Mesosphere Cloud ที่สามารถก่อตัวได้ในชั้นเมโซสเฟียร์ และเมฆเหล่านี้มันประกอบขึ้นมาจากผลึกน้ำแข็งที่มันสามารถสะท้อนแสงแดดได้ ทำให้เกิดเมฆที่สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะ เทอร์โมสเฟียร์อยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 80 ถึง 600 กิโลเมตร เหนือพื้นผิวโลก เทอร์โมสเฟียร์มาจากคำกรีกสองคำ เทอร์โมสแปลว่าร้อน ส่วนสไปราแปลว่าทรงกลม มันได้รับชื่อนี้เนื่องจากอุณหภูมิที่สูง อุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง โมเลกุลของอากาศที่เบาบางทำให้ชั้นนี้มีช่องว่างระหว่างกันเยอะมาก ส่งผลให้ไม่ค่อยมีการถ่ายเทความร้อนและการนำพาความร้อน และอุณหภูมิที่สูงของชั้นนี้มันมาจากการดูดซับรังสีอัลตราไวโอเลตของดวงอาทิตย์และรังสี X โฟตอนที่มีพลังงานมหาศาลจากดวงอาทิตย์ มันทำให้อนุภาคที่มีอยู่จำนวนน้อยในชั้นเทอร์โมสเฟียร์ได้รับพลังงานจำนวนมาก มันเป็นชั้นที่สถานีอวกาศนานาชาติและดาวเทียมอื่นๆใช้ในการโคจรรอบโลก เนื่องจากความหนาแน่นต่ำช่วยให้ดาวเทียมสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงได้ แต่อย่างไรก็ตามจำนวนอนุภาคที่มีอยู่น้อยนิด มันก็ยังมีบทบาทต่อดาวเทียม จึงจำเป็นจะต้องมีการปรับวงโคจรเป็นบางครั้ง เพื่อรักษาวงโคจรที่ต้องการ และลักษณะเด่นอีกอย่างของมันคือ มันมีแสงออโรรา แสงที่สวยงามเหล่านี้มันเกิดมาจากอนุภาคที่มีประจุจากดวงอาทิตย์ หรือที่เราเรียกกันว่าลมสุริยะ มันมีปฏิสัมพันธ์กับชั้นบรรยากาศ การชนกันระหว่างอนุภาคลมสุริยะ กับอะตอมและโมเลกุลที่อยู่ในชั้นนี้ มันส่งผลให้เกิดการเปล่งแสงขึ้น ชั้นเอ็กโซสเฟียร์เป็นชั้นนอกสุดของชั้นบรรยากาศโลก มันเป็นบริเวณที่สูงสุดของชั้นบรรยากาศ และมันค่อยๆ ประสานเข้ากับสุญญากาศของอวกาศ ในชั้นนี้ความหนาแน่นของโมเลกุลจะต่ำมาก และมันจะอยู่ห่างกันมาก คำว่าเอ็กโซสเฟียร์มาจากคำกรีก exo แปลว่าภายนอก และสไปราแปลว่าทรงกลม เนื่องจากความหนาแน่นที่ต่ำ การชนกันระหว่างโมเลกุลของก๊าซจึงเกิดขึ้นได้ยาก อนุภาคของก๊าซจะเคลื่อนที่ในวิถีวงโคจรที่เป็นอิสระ และสามารถเดินทางได้ในระยะที่ไกลพอสมควร ก่อนที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาคอื่น หรือว่าหลุดออกไปในอวกาศ โมเลกุลส่วนใหญ่ของชั้นเอ็กโซสเฟียร์จะประกอบไปด้วยก๊าซเบา เช่น ไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีก๊าซที่หนักกว่าเล็กน้อย เช่น ออกซิเจน และไนโตรเจน ชั้นเอ็กโซสเฟียร์มันจะไม่มีขอบเขตที่ชัดเจน เนื่องจากความหนาแน่นของอนุภาค มันจะค่อยๆลดลงเมื่อพวกมันออกห่างจากโลกมากขึ้น แม้ว่าในทางเทคนิคแล้วเอ็กโซสเฟียร์จะเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศโลก แต่ว่าลักษณะภายนอกมันคล้ายคลึงกับอวกาศมากกว่า เอ็กโซสเฟียร์แรงโน้มถ่วงของโลกจะยังคงทำงานอยู่ แต่ว่ามันจะค่อยๆอ่อนลงเมื่อระยะห่างเพิ่มขึ้น